นั่ง
แล้วเราไปทำไหมทำให้เขาไหม
ไม่ได้ทำเพราะมันห้องส่วนตัวเขา
เอางี้เอางี้ เห็นว่ารักกันขนาดนี้นะครับแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่จะบอกว่าพี่ธงเนี่ยงอนพี่กิ๊กด้วยซึ่งณวันนี้ในรายการของเราเนี่ยพี่กิ๊กจะไม่รู้เลยว่าพี่ธงงอนเรื่องอะไรสักครู่ที่คุยแซ่บโชว์ครับ
งอนเรื่องอะไร
ช่วงหน้าค่ะ
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมนวดเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
ชุ่มฉ่ำความสุขรับสงกรานต์ที่บิ๊กซีไฮเซนส์เครื่องปรับอากาศเหลือเพียง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แอล จี ตู้เย็น สิบสี่ คิว เพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แอล จี Smart ที วี ห้าสิบห้า นิ้วเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึง เก้า เมษายนนี้ที่บิ๊กซี
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
วันนี้ได้แต่ของสุดคุ้ม แบบผมเนี่ยนะคุ้ม ลองนี่โอโมพลัสชนิดน้ำ
หนึ่งฝาขาวสะอาดกับผงสามช้อน สะอาดลึกถึงใยผ้าด้วยอัลตราไบรท์ผ้าขาวสว่างอีกขั้น
ยิ่งซักยิ่งคุ้ม
ขาวสะอาดเจิดจ้ามั่นใจโอโมพลัสแพ็คใหม่
ฉันไม่ชอบพวกที่เสนอหน้ามาโดยไม่ได้เรียก ภาษาโบราณเขาเรียกว่าพวกชอบเจอ
รักร้ายดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียวค่ะ
ถ้าใช้ที่ส้นเท้าเสร็จแล้วเนี่ยลองมาทาที่หน้าอกดูบ้างนะคะเผื่อมันจะซึมเข้าไปแล้วทำให้ใจหายอยากดูบ้าง
น่าสนุกนะเนี่ย
ขอบคุณนะคะที่เดินจากไปชีวิตดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
รักร้ายดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียวค่ะ
เคลียร์เมนเอาอยู่ด้วยสามพลังสะอาดสยบรังแคความคันความมันที่สุดของความเย็นสดชื่น เป็นตัวคุณได้มากกว่าด้วยเคลียร์เมนใหม่พลังสยบความคันขั้นสุดพร้อมกลิ่นหอมสดชื่นเคลียร์เมน Refreshing Itch Control มีแล้วที่ร้านติดดาว
แดดแรงก็ไม่กลัว
อยากออกไปสนุกข้างนอก แต่ไม่อยากทากันแดดเหนียวเหนอะหนะไม่ต้องกังวลแล้ว ใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยา เอส พี เอฟ ห้าสิบผสานพลังกลูต้าไฮยาท้าลองเซรั่มกันแดดแตกตัวเป็นน้ำเพื่อผิว glow ดูกระจ่างใสขั้นสุด ใหม่วาสลีน
ใหม่ไดกินแม็กซ์อินเวอร์เตอร์เย็นไวภายในหนึ่งนาที เย็นไวมาก เย็นเร็วเต็ม max ไม่ต้องกลัวจิ้งจกไม่กวนใจ ทนมาก ใหม่ไดกินแม็กซ์อินเวอร์เตอร์เย็นเร็วเต็ม max ไดกิน
ตื่นเถิดชาวไทย ใช้ Salz King Herb ไม่ฝันร้ายกับกลิ่นปากอีกต่อไป ใช้นิดเดียวสะอาดติดปาก รสชาติติดใจ ใช้แล้วติด ฟ้าไม่คิดเปลี่ยน
จะมีวิธีไหนช่วยพระจืดได้บ้างครับหลวงพ่อ
ต้องไปพาเขามาที่นี่เพื่อปลดกรรม
เสียงกา เสียงกาดำร้องทักเวลานี้บ่งบอกถึงความบัดสีภายภาคหน้า
แมวดำ
แมวดำผ่านหน้าพาโชคร้าย
ค้างคาว
ฝูงค้างคาวบินมาหน้าใจหาย
นกกาเหว่ากาเหว่าตาแดงน้ำแห้งก็ตายว้ายทุยลุยช่างทักแหมจะร้องจริงๆเชียว
อาตมาฟ้าผ่า วันนี้ในโรงภาพยนตร์
เซียงเซียงพรสวงเชื่อว่าน้องๆ หนูๆ ที่ติดตามละครข้าวเหนียวทองคำถึงแม้จะไม่ได้มีพลังวิเศษเหมือนในละคร แต่ก็สามารถเป็นฮีโร่ในชีวิตจริงได้ค่ะ
จะมีในเรื่องของแบบการปกป้องครอบครัว การปกป้องเพื่อน การปกป้องคนที่เรารัก ถึงในชีวิตจริงเราจะไม่ได้มีพลังในรูปแบบฮีโร่ที่เราเห็นในเรื่อง แต่ว่าเราก็ยังแบบมีพลังของเราในแบบของเราในการปกป้องคนอื่นเหมือนกัน
ติดตามตอนอวสานข้าวเหนียวทองคำคืนนี้นะคะ
เซฟทีคัทสมาร์ทพรีเมียร์ออโต้คอนซูเมอร์ยูนิตและ อาร์ ซี บี โอ อัจฉริยะ
แขนย้วยไม่กล้าโชว์ลีลาท่าเต้นเลย ใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาโปรเอผสาน เจ็ดสิบ เท่าคอลลาเจนฟิลเลอร์ boost ผิวให้ดูเต่งตึงเพื่อผิวดู firm กระชับกระจ่างใส ใหม่วาสลีน
คุยแซ่บโชว์ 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 คุยแซ่บโชว์
เซวาแอมพลูโสมดำ รับสมัครตัวแทน สอบถาม ไลน์ at เอ็น เอส ดับเบิลยู Center
ที่ใช้เวลาบ่ายวันศุกร์อยู่ด้วยกันที่คุยแซ่บโชว์
ใช่ค่ะ
พี่ธง เขาไปทำอะไรให้ถึงงอนเขามาตลอด